สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เปิดสุขุสุคนเนาะค่ะ กลับมาพ้อกับเฮาสองคนอีกแล้วเนาะจ้า ในช่องวาสนาพาลุยพี่น้อง ขึ้นเขาอีกแล้วล่ะจ้า ขึ้นเขามาเบิ่งความแห้งแล้ง ฝนทิ้งช่วงไป อีกแล้วเนาะจ้าพี่น้อง จากมือใดยังสิตกให้อีกเนาะจ้า มื้อนี้เขาก็ขึ้นเขาฟังทั้งบ้านพี่เลยจ้ะพี่น้อง ขึ้นเขาสิมาหาอีหลอก มาหาหน่อไม้ไฟเนาะจ้ะ สิได้สิมานซ้ำใดก็ติดตามกันเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องว่าเขาสิโศก บ่มื้อเนี่ยสิมานบ่สิได้บ่ พ้อกันมื้อนี้ก็ เศร้าเลยพี่น้อง พ้อกันมื้อนี้ตรงกับวันที่ วันที่สามจ้ะร่วมเดินทาง
สวัสดีครับ ฮ้อนพี่น้องแต่ว่ายังไม่ได้พ่ออย่างที่ยังอยู่
ไปลุ่นไปเรื่อยๆยาวๆเบิ่งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาสิมันซ้ำใด
นักจะได้ซ้ำไหนแล้วพี่น้องไปลุ้นน้ำกันเบิ่ง
มัน แห้งแล้งเนาะ พูดเลยจ้าพูดละ พูนทั้งผ่านหมดเลยพี่น้องย่างไปเรื่อยๆมามาเซาน้ำกันพี่น้องเอ้ย มันย่างเลาะแดดเข้าไป เก็บ ดอกกระเจียวนะจ้าพี่น้องเมื่อวาน เก็บดอกกระเจียวแง่ไข่มด โอ้คุณน่ะปล่อยแล้วพี่น้อง แง่ไข่มดแดงกดมันกินนุ่น โอ้ อืม ดอกไม้เขาก็สิบ่เอาจ้ะเอาแต่ดอกไข่เนี่ย นี่ พ่อพ่อเท้า นี่เด้ดอกหนึง นั่นทุกข้างหินน่ะ
โอ้มันกับบังต้นไม้พอดีพอดี
นั่นละ
แม่นเหรอครับที่เนี่ย
เงี้ยอยู่พี่อีกดอกหนึงจังซี่ก็แกงแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง พูนดอกนึงอะเถาเอ้ย
ใช่ละ
พูนละไปเรื่อยๆเอาหวานแห้งเนาะ ตายตายตายพี่น้องเอ้ย ย่างเศร้านี่เนี่ย อืม นี่ก็เอาแล้ว มันสิแกงสู้กินหมูแรงแซ่บๆเลย
โอ้ยังกัดเพิ่น
โอ้โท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 
ยังอ่ะ
ว่าผู้งามแต่นี่เห็นมั้นี่เห็นมั้นี่
สามดอกซ้อนเลยสี่คุณ สี่
มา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 
โอ้พี่น้องเห็นน้ำมันเนี่ย
เห็นแล้วเนาะเพี่ตุ่มตุ่มงามๆเลยค่ะ
เนาะ เนี่ย นับให้เบิ่งเด้อหนึ่ง สี่เดียวกันเลย
เนี่ย ถุงนี่ล่ะ
สอง
เอาไว้นี่ทั้งไว้นะถุงนี้มันมาบังไหม อืม
สาม สี่ดอกนี่พี่น้อง อู้หนึ่งดอกน้อยหนึ่งหา
อืม นี่แหละ นะรู้นี่ดิ
อืมไม่จ้อยเท่าไหร่
ใจก็เอารถ
อ่อนอ่อนดิ
อืม
ต้นไหน
บ่แล้วดอกนี่แหละ
บ่
แม่น
โอ้ยดอกนี้ ก็ดอกนี้ยาวเนี่ย
อืม งามงามพอ นี่ก็แพ็คคู่ ครับ งามแท้ ครับพอกันเด็กเที่ยได้แบกเอาพุ่นติ
โอ้ยหลายหลายพี่น้องพอ บ่ได้สี่ห้าโลหรอบ่ พวก
โอ้
<laughs> หมานคัก
ต่างคนต่างไปแล้วพี่น้องแยกกันนะคะ อืม
พูดล่ะเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
งามงามสิ
พวก
ยังเถอะ
พี่น้องพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องโอ้ย
เป็นนานเลยบ่
เออหลายหลาย
เออผู้ใดเรามาวานไว้เนี่ย
มาเก็บซอยได้เด้อ
เอาเลยเอาเลย เอาเก็บเลยพุ่นนะป้าดพี่น้อง
ต้นกระล่างแกงแซ่บ
นี่เอาบ่เนี่ย
เอา หลายหลาย
พุ่นน่ะดอกนึงอ่ะอยู่ก้อนหินปุ่น
นั่นล่ะ
พูน เออย่างไปพุ่นละ แดดก็ฮ้อนเลยพี่น้อง ย่างขึ้นโน่นเนี่ยโอ้ยได้หายน้ำ
แดดพักแดดแน่เนาะมื้อนี้เนาะ
แดดทุกมื้อละ เบิ่งหม่องเดียว
ใครในตื่นขึ้นมาถึงสูงมันล้ม หน่อยนึงอัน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 นี้เอามาแต่พุ่นอ่ะอันนี้
พ่อหมู่
พ่อมูระบาดอ่ะสองแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้มีสามอีก อันนี้มีสี่อีกว่ะ
วันโดนหนึ่งถ้าต้นนี้บ่แก่ก็สิได้อีกห้า
โอ้เอา
เออเอาไว้เป็นหน่วยซะ
เป็นไงพี่น้อง คักบ่
อ๋อ โอ้ ได้นอนลุกเอาพุ่นติ
คักไหล อยู่ไกลๆเพียโอ้ดอกนึงเท่าแล้ว สองดอกได้อยู่เนี่ย
ไม่เท่า
พูดอ่ะ
อ๋อ
โอ้สามดอกสี่ดอกมันเท่า
อืม <laughs> มาเอาเลยตีสองดอก
สองดอกเลย
อืม
สามสี่เท่า
ขึ้นมาเด้อบ่ลงไปน้ำเด้อเนี่ย ดอกไง ยังหันเก็บดอกหน่อยพี่น้องแต่ว่าดอกไงน่ะมันอยู่สูง
เดี๋ยวเด้อเด้อพี่น้องเอาดอกนี้ก่อน
กว่าอีปีนขึ้นมาหอดเนาะจ้ะเศร้ามีแห้งหายน้ำหลายเที่ยแล้ว มันแดดนี่ละก็มันสิใหญ่
มือ มือกี่ดินแห
ฝนบ่ตกก็มื่นเนาะ <laughs> มื่นที่ดินแห้ง
เอาดอกนี่สามแล้วสี่ดอกพี่น้อง
ที่ใด
นี่บัง
อุ้ยอ่อนหน่วยๆอยู่
กูด่ะ
โอ้หน่อไม้ไฟ
บ่ได้ขึ้นมาหอดเทียเนาะ พี่น้องเอ้ย
<laughs> ยาวเบิด
รอบักไงเลยกว่า กูด่ะ โอ้ย เอานอนแต่สั่นมันดีกว่าเนาะ
นอสั่นบ่เอาแล้วน้อยยาว
กูด่ะ
ป๊าดพี่น้องเอ้ย
กูด่ะ
อืม
แต่ต้มแซ่บเขาอย่างเนี่ย พอแล้วพี่น้องพอแล้วบาท
พ่อดงอีกแล้ว พ่อดงอีกแล้วแล้วจ้ะเนี่ย
นับมันก็เด้อหนึ่งดอกแล้ว
เอาเบิดเลยหวานล่ำยาว
ปาดตัว
พี่น้องเอ้ยพุ่น
พี่น้อง
ตั้งซากลากอยู่ว่าติ
เออ สองดอกแล้ว สาม โอ้สี่เถา
บ่เอา เอาดอกตูมพี่
สี่ดอกแล้ว
เดี๋ยวดอกตูมทั้งพี่ก็มี
ได้ละ ห้าดอกพี่น้อง
โอ้
หกดอกอีกอะ
ยดอกนี่หิงตะคัก คักแน่เนาะ
กูด่ะ
พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ งามหายงามหึน เอ้ย ดอนเดียวนี่เนาะเบิ่งดูดพุ่น ดอนเดียว
น้ำครับพี่น้อง
เอาไม้ไฟย่างเบิดเนาะ ป๊าด ป๊าดโถพี่น้อง มักกะดอกกระเดียเทเนี่ย ป๊าด โพดโพ ทั้งนั้นเลยเห็นบ่
อันนี้ถอนแล้วพี่น้อง ยังเหลืออันนึง
อุ้ย
มันเด้อบาทนะเด้อ
โพดโพ ได้เบียกเอาคนละสองลำเนี่ย
คัก
แกงหนึ่งพอดีเนาะ กระดอกกระเดียหนึ่งลำละพี่น้องเลยเพื่อ
คักแท้ๆพี่น้องเลย
พ่อบ่าเขตไปก่อนที่จากแล้ว ป๊าด คุณจ้ะ เอาแล้วเนาะครับพี่น้อง นี่คือผลงานของเฮาเนาะจากมื้อนี้ โพด อีหลอกลำใหญ่เพิ่น โพดโพ่ว่ะ
นางต้องขมหัวอยู่ คักเลย
อันนี้ก็เฮ็ดเป็นกำแล้วล่ะจ้ะนี่นี่เป็นกำขายนี่ประมาณกำละยี่สิบบาทนี่จ้ะพี่น้อง นี่เด้อนี่กำละยี่สิบบาทจ้ะ ที่เฮ็ด อันนั้นก็มีผู้สั่งแล้วนะจ๊ะนะทั้งนั้น
สามสามกรัมนี่ก็
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนี่พี่น้องก็
อันนี้ลำใหญ่ๆเนี่ยห้าสิบบาทเนี่ยลำใหญ่ๆกำนี่ห้าสิบบาท
สามกรัมก็บ่หน่อย
ลำบักใหญ่พี่น้อง แกงหวานๆนี่ แต่มื้อนี้ก็หมานนี่ดอกนะจ๊ะพี่น้องเก็บอีหลอกก็ได้นี่ก็เป็นหน่อไม้ไฟนี่ก็หน่อไม้ที่เขาสามารถจะให้ ดอกกระเจียวก็ได้ซ้ำนี่ละจ้ะ อันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งเก่าทั้งใหม่ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่รับชมเก่าเนาะจ้ะ จะคอยพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ